ดึงขึ้นมาให้ได้เจ็ดนิ้ว ห้ามดูนะ เท่านี้ ขอเจ็ดนิ้ว ตัว ห้ามดู อย่าดู
ประมาณนี้แล้วกัน
โอเคแปดจุดห้าพี่โจพี่โจพี่โจชัวร์นะ โอ้ ดึงให้ได้เจ็ดนิ้ว
ไม่ให้ดูเหรอ
ไม่ให้ดู
เอานี้เหรอ
เอานี้นะครับ
ได้เหรอวะ เออ
เจ็ดนิ้วครับ
อ่ะ
ชัวร์นะพี่ เชี่ยวัดคืบด้วยอ่ะ
อ่ะ
ชัวร์นะ
เออ
เจ็ดจุดห้า ผมขอยี่สิบสองนิ้ว
นิ้วเหรอ
นิ้ว
ไปถึงว่าให้ดึงใช่ไหม
ใช่พี่ขอยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสองนะ